มาละเด้อมาแล้วสองสามสี่บารมีบอนบอนสีสวยมาละจ้าสวัสดีจ้าพี่พี่ๆพามาชมบอนสีบอนด่างบอนสวยบอนป้ายกันจ้ะ จะส่งไปรษณีย์ค่าจะส่งมาเหมา ห้าสิบบาทนะพี่แต่ถ้าครบสามต้นจะส่งให้ฟรีนะผมสามต้นมีโปรเนาะจะส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่ง ศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเบอร์โทรด้านล่างนี้จ้าเริ่มมาที่ไม้ใหญ่เนาะพี่เนาะ จัดไม้ใหญ่ไซส์กระถางหกนิ้วสวยๆกันเลยเริ่มกันที่นี่จ้ะ มณีเจ็ดแสงกระถางหกนิ้วหน้าด่างสวยว้าวแจ่มจึ้งมณีเจ็ดแสงสองร้อยห้าสิบบาทจ้า จัดไปต้นนี้สวยๆกระถาง หกนิ้ววางอยู่คู่กันตรงนี้ครับพี่หงทองจ้ะหน้าด่างเทพ สวยมากหงทองกระถางหกนิ้วครับผมหงทองสองร้อยห้าสิบบาทเช่นกัน งามๆเลยจ้ะพี่วางอยู่ด้วยกันคู่กันตรงนี้เนาะ นี่เลยนี่เลย น้ำเมืองนนท์ ณเมืองนนท์หน้าชมพูทองนะครับพี่เนาะสองร้อยบาทจ้ะนี่หลอดใหม่มาแล้วชมพูแป้นออกมาเลยณเมืองนนท์สองร้อยกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว นี่จ้ะหน้าสวยๆมณีล้อมเพชรหน้าแผงนะครับผมหกนิ้วเช่นกันตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะมณีล้อมเพชรแผง หนึ่งร้อยห้าสิบกระถาง หกนิ้วครับผม ตรงนี้เป็นลูกไม้ด่างนะครับพี่เป็นฟอร์มกอเนาะมีสองต้นคู่จะเป็นไม้ที่จะออกด่างชมพูอมส้มๆนะพี่เนาะนี่เนาะเม็ดแดงกับไม้ด่างเหลืองทองนะครับนี่เลย ปลูกอยู่ คู่กันตรงนี้นะพี่เนาะกระถางนี้สองร้อยบาทจ้ะ ลูกไม้เหลืองทอง ลูกไม้เหลืองทองกับออกเหลืองส้มๆแบบนี้นะครับผมนี่เลยกอนี้ต้นนี้ สองร้อยบาทจ้ะ แล้วก็มีลูกไม้ด่างขาวต้นใหญ่ๆต้นนี้กระถางหกนิ้วครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า ไซส์ใหญ่หน้าสวยใครชอบแบบขาวโบ๊ะบะนะครับพี่เนาะขาวโบ๊ะบะนี่เลยต้นนี้เลย ไซส์ใหญ่กระถาง หกนิ้วสายพระเนตรจะเริ่มกัดสีสวยมาแล้วเม็ดแดงๆเริ่มมากระถางหกนิ้วสายพระเนตรสามร้อยบาท จัดไปครับพี่เริ่มกัดสีมาสวยแล้วเริ่มกัดสีมาสวยแล้วเนาะ ตรงนี้มี เอ่อองค์หญิงทอฝันครับองค์หญิงทอฝันนะเดี๋ยวนะผมขอดึงไปร่างอ่ะนี่องค์หญิงทอฝันมีสองต้นคู่นะครับพี่สองต้นคู่ในกระถางเนาะองค์หญิงทอฝัน นี่ฟอร์มกอไปคู่หนึ่งร้อยห้าสิบครับต้นนี้ร้อยห้าสิบ แล้วก็มีน้ำมังนนใหญ่ด้านในเนาะน้ำมังนนใหญ่ ต้นนี้กระถางหกนิ้วไซส์ใหญ่บิ๊กบึ้มเลยต้นใหญ่มากสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะน้ำมังนน ไซส์ใหญ่กระถาง หกต้นเดียวเต็มถาด หน้าชมพูทอง ชมพูพานคลองเมืองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับกระถางหกนิ้ว อ่ะขยับมาด้านนี้เป็นลูกไม้เหลืองทองนะพี่เนาะลูกไม้เหลืองทองนี่จ้ะเดี๋ยวตอนโตเขาจะเริ่มอันนี้เม็ดสีเริ่มมาแล้วจะมีเม็ดสี เม็ดชมพูใหญ่ๆกระจายทั้งใบสวยมากครับพี่นี่ลูกไม้เหลืองทองสองร้อยบาทครับ กระถางหกนิ้ว ใบหอกไม้ใหม่ชื่อว่ามงคลจักรวาลต้นนี้ด่างแจ่มจึ้งจัดครับพี่มงคลจักรวาลสวยจัดนี่เลยใบหอกแจ่มๆ กระถางห้านิ้วจากมงคลจักรวาลเจ็ดร้อยบาทครับผม ต้นนี้ด่างสวยมาก นี่จ้ะ มงคล จักรวาล ไม้ทรงไม้แปลกครับพี่ชื่อว่าผีเสื้อพฤกษานะพี่นะทรงใบเหมือนผีเสื้อกำลังโบยบินหันแน่ผีเสื้อพฤกษา สองร้อยบาทจ้ะนี่เลย ดูดีๆดูให้เหมือนผีเสื้อนะพี่นะ <laughs> ดูทรงใบนี่ครับเหมือนตัวผีเสื้อนะกำลังโบยบินผีเสื้อพฤกษา สองร้อยบาทจ้า หนึ่งในสยามไซส์ใหญ่ครับพี่ไซส์ใหญ่หกนิ้วไซส์ใหญ่แม่พันธุ์สองร้อยห้าสิบบาทครับหนึ่งในสยามหน้าชมพู สวยหวานหรือจะเอาเป็นไซส์เล็ก drop ลงมาผมมีนะพี่เนาะอ่ะ ต้นนี้จะหนึ่งในสยาม ไซส์ drop เล็กลงมาแต่หน้าหวานเช่นกันจะสองร้อยบาทไซส์เล็กสองร้อยบาทหนึ่งในสยามเนาะ สองร้อยสวยๆแล้วก็มีศิลาหุ้มทองนะพี่หน้าเหลืองทองครับต้นนี้ศิลาหุ้มทองหน้าเหลืองทองสองร้อยบาทจ้ะ กระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว ศิลาหุ้มทองหน้าเหลืองทองสวย อุสามณีจ้าอุสามณีต้นนี้เริ่มกัดสีสวยมาแล้วเช่นกันกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับผมต้นนี้ อ่าเดี๋ยวนะนอนแล้วเนี่ย โอ้น้องมีหน่อมาแล้วครับพี่พี่น้องมีหน่อมาแล้วเนาะ น้องมีหน่อมาแล้วอุสามณีต้นนี้เลยจ้ะจัดไปครับพี่ต้นนี้พร้อมหน่อเลยสามร้อยบาทจ้ะอุสามณีเริ่มกัดสีสวยมาแล้ว นี่เลย ได้พร้อมหัวพร้อมหน่อไปเลยสวยๆจากอุสามณี ด้านนี้ไม้ใหม่ใบห่อกระบี่นาคาจักรพรรดิด่างสวยมากต้นนี้กระถางหกนิ้วจ้ะนาคาต้นจอมต้นจอมให้ดูต้นจอมก่อนพี่ต้นจอมเนาะ โอ้แต่ต้องบอกเลยว่าก่อนพาเนี่ยสวยสะพรั่งมากสวยสะพรั่งมากอันนี้ต้นแม่ต้นจอมนะจ๊ะ แบ่งต้นลูกต้นนี้ครับผมนาคา จักรพรรดิห้าร้อยบาทกระถางหกนิ้วจ้ะด้านข้างครับพี่ ฟอร์มใบดกด่างสวยหลอดใหม่ก็ด่างเนาะ นาคา จักรพรรดิ ไม้ที่สวยอีกหนึ่งต้นฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยจ้าใบหอกดำแดงครับพี่จัดไปต้นนี้ชื่อว่ากริดอสูรครับพี่กริดอสูรในหอกดำแดงสองร้อยห้าสิบบาทจ้า ห้าจุดห้า นิ้วกริดอสูรกริดอสูร นี่เลย ถ้ายิ่งเลี้ยงนอกตู้ได้นะครับพี่ไม้ต้นนี้เนาะยิ่งเลี้ยงนอกตู้ยิ่งอัดแดดยิ่งสวยครับพี่กริดอสูรสองร้อยห้าสิบบาท สวยๆอ่ะเทราปตีเทราปตีสองร้อยจ้า เทราปตีสองร้อยสวยๆ ด้านในมีท้ารำไพกับนางรากสดนะครับนี่เลยกระถางหกนิ้วฟอร์มกอเนาะต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็มี อ่าพรหมฤาษีพรหมฤาษีฟอร์มกอแพ็คคู่หนึ่งร้อยห้าสิบเช่นกัน หนึ่งร้อยห้าสิบเช่นกัน มีเทราปาตีใหญ่ตรงนี้ด้วยเทราปาตีใหญ่สองร้อยเช่นกันครับพี่ สองร้อยบาทเทราปาตีแล้วก็นี่เนาะนี่ก็เทราปาตีเป็นไม้หน่อเลยนะพี่เนาะเทราปาตีส่วนมากจะเป็นไม้ป่าแยกหน่อมาไม่ได้ผ่าเลย สองร้อยบาทสวยๆเทราปาตีจ้ะ หนุมานประสานกายไม้หน่อเช่นกันครับพี่ป้ายสวยป้ายลึกสุดใจหนุมานประสานกายสองร้อยบาทกระถางหกนิ้วไม้แยกหน่อครับผม ส่วนตรงนี้เป็นลูกไม้ใบหอกครับพี่ใบหอกใบหอกต้นนี้จ้ะ ใบหอกออกอมแดงแดงอมม่วงๆนะพี่เนาะเขียวชมพูแดงม่วงทรงใบหอกสวยครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะลูกไม้ใบหอกกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว นี่เลย สีจ้าสีอ่ะสีเลิกงามตัวนี้สีเลิกงามกระถางหกนิ้วนี่เลยครับปีเหลืองป้ายเขียว แจ่มๆนี่ต้นโตๆสองร้อยบาทจ้ะสีเลิกงาม ไซส์หกนิ้วด้านข้างนี้เด้อ นี่แล้วก็มีตรงนี้สวยๆอีกสองต้นครับพี่นี่เนาะสีเลิกงามจ้ะ กระถางหกเช่นกัน สองร้อยบาทสวยๆกันทุกต้นเลยจ้า อ่ะฟอร์มก็นางสุชาดาครับพี่อันนี้เป็นต้นที่ผมปาดแยกหน่อมานะแล้วก็ด้านล่างนี่คือเป็นเขี้ยวที่ปาดติดมาแล้วทีนี้เขาออก ออกลูกออกหลานแตกหน่อเต็มเลยนี่จ้ะ นี่มีประมาณสามต้นนะพี่เนาะที่ขึ้นมา สามต้นสามถึงสี่ต้นเลยเนี่ยตรงนี้เลยฟอร์มกอเลยสุชาดาครับพี่ฟอร์มกอสองร้อยบาทจ้ะเหลือกอสุดท้ายแล้ว กระถางหกนิ้ว นี่กัดหน้าชมพูมาสวยๆแล้วนางสุชาดาด้านในเป็นหน้ามังนน หน้าหวานสวยจังต้นนี้เอาไปสองร้อยพอครับพี่กระถางหกนิ้วหน้ามังนนสองร้อยบาท นี่เลยหน้าชมพูสวยหวาน น้ำตาลเรียกพี่ฮันนะอ่ะ พรหมฤาษีด้านนี้จ้ะพรหมฤาษีกับ อ่าเพชรสมเด็จครับพี่ปลูกรวมคู่กันฟอร์มกอนี่เลยจ้ะบอนด่างเพชรสมเด็จเนาะแล้วก็ก้านแดงๆหน้าสวยๆตรงนี้ชื่อว่าพรหมฤาษีครับพี่ไซส์ใหญ่กระถางหกนิ้วสองร้อยบาทจ้ะ พรหมฤาษีไซส์ใหญ่กับเพชรสมเด็จ อ่า ต้นนี้ไซส์ใหญ่สวยแม่พันธุ์ครับพี่ดาราจักรวาลกระถางหกนิ้วไซส์ใหญ่มากพี่ดูผมเอาใบนี่ใบเท่าฝ่ามือครับพี่ต้นเบอร์เลอร์เบอร์เตอร์เลยไซส์ใหญ่หน้า สวยๆ ดาราจักรวาลสี่ร้อยห้าสิบบาทจากกระถางหกนิ้วไซส์ใหญ่ แม่พันธุ์เบกเบิ้มใหญ่มากต้นเดียวล้นถาดจ้ะพี่ต้นเดียวล้นถาดนะ ลงกระถางสิบไม่อยู่แล้วแหละกระถางสิบไม่อยู่ต้นนี้ เลี้ยงรอหนอเลยจ้ะเลี้ยงรอหนอเลยหน้าสวยๆดารา จักรวาลไซส์ใหญ่แม่พันธุ์นะครับผมต้นนี้ นี่เลยหน้าสวยๆ อ่ะส่วนต้นนี้ราศีมีนจ้ะราศีมีนสองร้อยห้าสิบบาทจ้าราศีมีนไซส์หกนิ้วเช่นกันหน้าสวยๆเนาะราศีมีนแล้วก็ไปราศีสิงห์กันต่อเลยจ้ะนี่เลย <coughs> หน้าสวยมากกระถางหกนิ้วครับพี่อยู่ด้านในเนาะนี่เลยราศีสิงห์จ้ะสองร้อยห้าสิบบาทเช่นกัน กระถาง หกนิ้วหน้าอย่างสวยด่างมากิวกระจายกระจายครับพี่เนาะ นี่ด่างดีครับพี่ตัวนี้ถือว่าเชื้อแรงเชื้อแรงราศีสิงห์ตัวนี้เนาะ ปกติทำมาจะเขียวซะเยอะราศีสิงห์เนี่ย ตัวนี้ด่างสวยดีครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะราศีสิงห์ <coughs> อ้าวแพ็คคู่กันหน่อยครับพี่พญาหงส์นี่จ้ะนี่เลยพญาหงส์มีหูใต้ใบนี่เลยมีหูใต้ใบมีหูใต้ใบพญาหงส์กับนางรากสด ฟอร์มกอนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะนี่นางรากสดก็ป้ายดีเขียวตัดแดง กับพญาหงส์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอจ้า ขยับมานิดทางฝ้าฝั่งนี้ครับพี่ ทองสยามไม้ด่างเหลืองทอง สวยๆต้นนี้กระถางหกนิ้วไซส์ด้านข้างจ้ะนี่เลย ทองสยาม นี่ หน้าอย่างสวยห้าร้อยบาทครับผม ทองสยามหน้าสวยมากชุดนี้ไม่มีผิดหวังนะพี่ใครที่ได้ไปก่อนหน้านี้เนาะผมว่าเลี้ยงน่าจะเลี้ยงใหญ่ใหญ่กันเยอะแหละเพราะว่ารุ่นนี้แม่พันธุ์ได้รุ่นนี้ไปนี่คือไม่ผิดหวังครับพี่ ให้ลูกสวยมากทองสยาม เหลือต้นนี้นะพี่ฟอร์มนี้เหลือต้นนี้ไซส์เดียวจ้ะห้าร้อยบาทสวยๆเลย นี่จ้ะ อ่ะส่วนด้านนี้เป็น เศรษฐีเรือทองเศรษฐีเรือทองจากสองร้อยบาทกระถางหกนิ้วเศรษฐีเรือทองแล้วก็ไม้ลูกไม้ใบหอกลูกไม้ใบหอกชมพูนะพี่เนาะชมพู เข้มๆตัดเขียวขี้ม้านี่จ้ะสี่ร้อยห้าสิบบาทครับผม นี่ลูกไม้ใบหอกชมพูตัดเขียวขี้ม้า ทรงสวยกระถางหกนิ้วด้านในหนึ่งในสยามหน้าสวยจ้ะสองร้อยห้าสิบบาทครับผม นี่ต้นนี้เลยจัดไปจัดไปกระถาง หกนิ้ว หนึ่งในสยาม หน้าสวยจัด สองร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ด้านนี้เป็นเศรษฐีเงินล้านนะพี่เนาะมีสองต้นคู่ สองต้นคู่ในกระถางเศรษฐีเงินล้านเอาไปสองร้อยบอกครับพี่ สองร้อยสองต้นคู่นี่จ้ะนี่เลยเด้อนี่เลยเด้อสองต้นคู่เด้อ นี่ใบดกแน่นมากเศรษฐีเงินล้านสองร้อยสองต้นคู่ ในกระถางสวยจุกคุ้มคุ้มจ้า น้องโรสน้องโรสจ้ะน้องโรสใบกลมชมพูหลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่เป็นไงหลอดใหม่ด่างจ้ะพี่หลอดใหม่ด่างเลยเกี่ยวครึ่งด่างครึ่งมาเลยเนาะนี่เลยน้องโรสจ้ะสามร้อยบาทกระถางหกนิ้วใบกลมชมพูเม็ดแดงสวยๆนะจ๊ะชื่อว่าโรสจ้ะอ่ะต้นนี้ราศีมีนจ้ะราศีมีนนะพี่เนาะเป็นหน้าเดิมหน้าด่างชมพูนะจ๊ะหน้าด่างชมพู original เนาะ ราศีมีนสองร้อยห้าสิบบาทและพญามุจลินกระถางหกนิ้วจากกัดสีชมพูมาสวยๆแล้วพญามุจลินสองร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วใหญ่ๆเช่นเคยจากพี่ๆหน้าสวยๆกันมาแล้วนี่เนาะ พญามุจลิน นี่ไม่ต้องรอไม่ต้องลุ้นครับพี่กัดสีสวยมาแล้ว เพราะว่าพญามุจลินมันจะมีแบบว่าที่เลี้ยงโตมาแล้วมันเขียวอย่างเดียวนะพี่เนาะเขียวบ้างน้ำตาลบ้างแล้วไม่ไม่กัดชมพูเนาะอันนี้กัดชมพูมาเรียบร้อยแล้วจ้ะสองร้อยห้าสิบแล้วก็มีราศีเมษนะครับผมราศีเมษสองร้อยห้าสิบเช่นกัน กระถางหกและด้านนี้เป็นเทวีสุริยาหน้าสวยหวาน น้ำตาลชิดขวาไปก่อนครับพี่ตอนนี้เทวีสุริยาสามร้อยบาท หน้าสวยใสหวานเจี๊ยบเลย ใบใหม่ ชมพูแป่นออกมาเลยจ้ะพี่นี่เทวีสุริยาไม้สวยน่าเก็บอีกหนึ่งต้นจ้ะ ตรงนี้น้ำมังนนหน้าชมพูทองเจอสวยอีกก็ขึ้นอีกเนาะน้ำมังนนสองร้อยหน้าชมพูสะโพกทองจัมโบะสะเบลม <laughs> สวยมากครับตอนนี้ครับพี่น้ำมังนนสองร้อยนะหน้าชมพูทองอันตอนนี้ต้นไหนนะพี่นะกินกลางกันได้ศูนย์หกสี่เก้าทำหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเบอร์โทรด้านล่างนี้นะจ๊ะอ่ะไว้เจอกัน อี พี หน้าแล้วกันครับพี่สำหรับวันนี้เรียกน้ำย่อยกันไปก่อน ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังมาซ้อมเบิ่งน้องเด้อสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ